โอ้สวัสดีครับตอนนี้เรา ผมชื่อ
แบกิว
วันนี้ผมจะพาน้องๆออกเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง
ผมจะไปกินงูหางกระดิ่ง
บางคนก็บอกว่าที่นี่นั้น ไม่มีใครอยากจะไป เพราะว่าสถานที่นั้น ค่อนข้างดุแต่เราจะไปกัน พวกเขาเหล่านั้น ปากดีซะเหลือเกิน
ก็เดินแต่ทีนี่มันไกลนะ
แก้แค้นครับ
ได้กลับ
เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆกันหน่อย
สิงโต สิงโตหรือจะสู้หมาป่า
User in your channel timed out.
ที่ โจมตีเป็นฝูง
ทันทำไหมทันทำไหม
ทันอยู่ตามมันขี้ติดตูดเลยนำไป
ทางเห็นเขาเสี้ยวพระจันทร์ไหม
เดี๋ยวผมผมเปิดเปิดไอเข็มทิศก่อน
ไอ้ห่า
อ่าวิ่งวิ่งมาทางตัว E ครับผม ทิศทาง E
ทางตัว E อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
ทิศทาง E ประมาณอ่าจากบ้านเราประมาณเก้าร้อยถึงพันเมตร
ทาง E เนาะ
วิ่งมาเลยติดวิ่งเหยียดชิดเขา
<laughs>
แล่แรกหน้าเร็วเร็ว
เอ๊ะ
ของรอบกายมันช่างล่อตาล่อใจเธอเหลือเกิน
นี่ตัวอัดตัวอัดคลิปอยู่เหรอ
อัดคลิปอยู่
<laughs>
เฮ้ยเราเริ่มอ่านแต่แรกเลยเหรอ
ใช่
เออเดี๋ยวออกเดินทาง
อันนี้คือการผจญภัยตั้งแต่แรกใช่ไหมเนี่ย
ก็ได้ยินหมดเลยเราพูดเลย โอ้กว่าจะอัพโหลดได้มันนานต้องตัดต่อ
เห็นพวกเราวิ่งเก็บของระหว่างทางเลยเอามาทีเลย
นี่พี่พี่นี่นี่มันเพิ่งสร้างพี่ไอ้พวกนี้มันเพิ่งสร้างครับ นะ มารอบนั้นเราเราไม่เจอนะแต่มารอบนี้เราเจอไงนะ
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้
คือการเรียนรู้
เดี๋ยวมึงได้รู้ ว่า SR ดุแค่ไหนอันนี้ลงรถไปไงทำทางขึ้นสองทางดูจำไว้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ตอนนี้อยู่คนเดียวนี่คือคิดถึงเพลงนี้เลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยใครอะเซโง่คอนะตามไม่ทันนี่หลังนี้พี่
ใช่เหรอหลังนี้มันอยู่นานแล้วนะ
ว้าว
เออนี่แหละบ้านพวกมัน
ใจว่าสิบอทิมกัน คนเดียว
โอ้มีแร่พิษด้วยเว้ย
โดดโดด
แค่
แต่นี่จำได้ไอ้เจ้าอ้อมโดนระเบิดตาย
ไม่ธรรมดา
ระวังระเบิด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระเบิดนะ <laughs>
เนี่ยเนี่ยวิธีวิธีมันขึ้นก็ทำเหมือนผมอะด้านหน้าเห็นปะ
แพท
ต่อไม้โดดขึ้นมา
พี่แพทมาดูนี่พี่แพท
รู้สึกว่าจะไกลเสียเหลือเกิน
เนี่ยพี่พี่มามากระโดดดูอันนี้ใครเนี่ย
วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ถึง
มากนะอยู่พูดเรื่องมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอัดใหม่
ใช่ไหม ใช่บ้านที่อยู่บนเขานี้ไหมที่เห็นเนี่ย
โอเค
ไม่ใช่ครับตรงมาอีกตรงมาอีก
ไม่ไม่เดินลงมาเดินลงมาจะมีบ้านที่มีต้นไม้หนามอยู่รอบๆบ้าน
พี่วางระเบิดไง
ข้ามเขาไปเลยครับ
อันนี้บ้านใครนี่บ้านใคร
โยนมาโยนมาวางให้
วิ่งขึ้นเขาแล้วครับ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับบ้านใคร
อ๋อนี่เจอแล้วโอเค
เราแค่มาเจอโดยบังเอิญพอดีว่าติดซีโฟมาด้วยก็เลย
วิ่งวิ่งขึ้นเขาไปด้วยใช่ไหม วิ่งข้ามเขาหรือเปล่า
เริ่มยังเริ่มยังพี่โตเริ่มยังถ้าเริ่มนับด้วย
เริ่มยัง
เริ่มแล้วอัดนานแล้วเนี่ย
เอาละ
เอาเอาบุ้มยังเนี่ยเอายัง
เอาเลย
เอานะตรงนี้นะแปะตรง
ตรงไหน
กะไอ้ตรงอ่ะประตูเลยนะ
เออแปะประตูประตูมันเป็นไม้
กดยังไงแปะวะ
ซ้ายคลิกขวาคลิกหน้าคลิกหลัง
อุ้ย แล้วแล้วไง
เอ้ยกดรหัสดิกดรหัสดิ
รหัสอะไรวะ
ไม่รู้สามสองห้าศูนย์
เดี๋ยวนะ
โต๊ะไปห่างโต๊ะไปนู่นในหลังเขานู่น
อ๋อนี่เหรอแล้วอ๋อโอเคเฮ้ยออกออกกดอยู่กดอยู่
รัศมีมันไกล
คงจะได้ยินเสียงระเบิดเนาะผม
ได้ยินได้ยินโอ๊ยไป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 นู่นไปไกลๆเลยไปไกลๆนู่นหลังเขานู่น
เฮ้ย
หลังเขาเลยไปนู่นไปอีกไปอีก
เฮ้ยใครอยากอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ย
ถอยออกมาถอยออกมาตายแล้วนะใครน่ะใครวิ่งเข้าไปครับถอยออกมา
ผมแฮกไง เออการผมขอสละชีพเพื่อชาติ
แล้ว
หันหลังให้ระเบิด
บ้านอยู่ตรงกลางหรือเปล่าเนี่ย
สามเย้
เจ๋ง
บุกเข้าไปเฮ้ยเอี้ยหล่น
เออได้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 เยอะได้เยอะ
ทำแล้ว
ผมขอดูก่อนมีเสาไหมไม่มีเสาไม่มีเสาไม่มีเสาได้รถอยู่ เอาคัน
ทุบ
เอาไปกลับไป
ดีใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวหล่นหลุม
ไอ้หลุมหลุม
เดี๋ยวไอ้ ไม่มีไม่มี
กำลังเดาอยู่ครับ
ก่อนก่อน
เราเรามีแค่ลูกเดียว
อ๋อเห็นรถแล้วรถ
ขึ้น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 รถมาขึ้นรถมา
ใช่ใช่เราหรือเปล่าน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเย็ด
เปิดประตูได้เหรอ
ได้รถเขามาแล้ว
ปะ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 
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
ไม่ได้ประตูมันไม่ไม่ถึง
ก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนมันมี
ขโมยรถเขามา
อะไรพี่
เดี๋ยวมันมันมีช่วยโดดขึ้นไปมันมีช่วยโดดขึ้นไปอ่ะ
โอ้
มันมีมันมีแต่ประตูพี่มีแต่ประตูพี่
โหผมผม
แจ็คแจ็คขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โตรอก่อน
ด้วยคันนี้เหรอ
ที่ไหนที่ไหน ไปไปขึ้นไหนก็ได้ครับ
เอาเอาจอดมานี่
เออ
เดจาบูเว้ย
ถึงแล้วผมถึงแล้ว
รอบนี้เราจะได้อะไรกลับไปหรือไม่ ต้องคอยติดตามกัน ใน อี พี นี้ อย่างที่เขาบอกไว้ ว่าให้ทางเรารอก่อน รับรองว่า มันแน่นอน เราก็ได้แต่รอ แต่บอกเลยว่าตอนนี้พวกเราพร้อมมาก เราจำได้ว่าเราเข้ามาทั้งแรกเนี่ยเราโดน ทำร้าย โดนรถไล่เหยียบ กลับมาอีกแล้ว ฝูงสิงโตหรือจะสู้ฝูงหมาป่า
ใครครับที่ว่าถึงแล้วอ่ะ
ครับสถานการณ์
ฮะ
ยังไม่มีใคร
ใครที่ว่าถึงแล้ว
ออฟ ออฟเซิร์ฟให้ทั่ว
แจ็คครับผมแจ็คครับผมกำลัง
เออแจ็คอ่ะแจ็คจะอย่าอย่ายิงคน
เสื้อเหลืองเนี่ยอ๋อจุดจุด
อ่าใช่บอกเขา
ไอ้เพื่อนกันเพื่อนกันจุดจุดไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ทำอะไรหรอก เพื่อนกันเพื่อนกัน โอเคครับผม รอดูครับผม เอาเย็ดเป็ดนี่หว่า อ๋อเย็ดเป็ด
เย็ดเป็ดก็เป็นคนดี ใครดีมาเราก็จะดีด้วย
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ยิปเป็ดก่อนนะครับเอ่อ
โดนทำร้ายมาหมดกัน
คุณนี่เป็น สนับสนุนใช่ไหมครับผม
ถึงเหรอ
นี่นี่ของนี่นี่หรือบ้าน นี่หรือบ้านของผู้เล่น ที่เล่นก่อน ตั้งเบเบใช่ไหมโต
<laughs>
ผมดูแล้ว
ทำไมเราไม่ได้เอาไม้มาเยอะ
เลยครับเลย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 ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับผมทางนี้ทางนี้ โอเคมาทางนี้ครับ
ยังสู้ไม่ได้กับบ้านบนเขาเลย
พี่เขาว่าเราต้องต่อขึ้นไป
มันไม่เหยียบเท้า
ระเบิด
ครับ
กู อืม อ่ะตีงูต้องตีให้ตายอ่ะ ผมจัดเต็มๆเลย นี่ก็โอ้ยกด เดี๋ยวพี่ต้องตัดคลิปใหม่ละ อ้าวผมขึ้นมาได้แล้ว แต่วิชาครับ
มาทางนี้มา
ทางไหนเนี่ย
แล้วก็เอาระเบิด
มาทางนี้
แต่ถ้าว่าเสาร์นี้มันก็ไปทางนู้นนะฟากนู้นหมดเลยนะ
เออผมมันผมว่าไม่ใช่มั้งฝั่งเนี้ย
เออมันจะไปฟากนู้นหมดเลย
เออ ก็ชัวร์
บ้านครับ
ก็ชัวร์ดีแล้วแบบ
ได้ยังไงทำรอยได้ไง
หักแล้ว
นี่
เดี๋ยว เวียนพลาดเหรอลืมค้อนมา
ครับก็ได้นี่ครับ
ทำให้หน่อยครับแจ็ค
ของล่างกันเหรอ
โอ้ยห้องมันเยอะเว้ย
นี่ผมว่าเจาะลงไปนี่น่าเจอเสาอีกเสาหนึ่งนะ
ปล่อยได้หมดปล่อยให้หมดปล่อยให้หมดเลยปล่อยให้หมดเลย
ผมผมไม่มีค้อนอ่ะไงวะกลับไปค้อนเลย
โอเค ครับดิพี่
ฮะ